Bum, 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 ba-dum, ba-dum.
ช่วง SME มีมาเล่า
To the man running the stand.
สำหรับคุณผู้ชมที่มีความฝันว่าจะมีเงินใช้อย่างไม่ขาดมือ และพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา แต่กว่าที่คุณผู้ชมจะประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องอยู่ที่ความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณผู้ชมเองด้วยนะคะ SME มีมาเล่าวันนี้จะนำเสนอเคล็ดลับดีๆในการปฏิบัติพัฒนาศักยภาพของตัวคุณเอง ให้เป็นเศรษฐีได้อย่างไม่ยากเย็น
Okay, why not give it a try? The duck said, goodbye. Then he waddled away, waddle, waddle. Then he waddled away, waddle, waddle. Then he waddled.
เคล็ดลับที่หนึ่ง เริ่มต้นธุรกิจ เป็นผู้ประกอบการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีทั้งหมด เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ซึ่งคุณจะได้รับกำไรและรายรับปกติอย่างแน่นอน สามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณได้นั่นเอง
Lemonade stand, and he said to the man running the stand.
สอง รู้จักการใช้เงิน การใช้เงินทั้งหมดของคุณบนเสื้อผ้าฉูดฉาดและรถหรู อาจช่วยให้คุณมีลักษณะเหมือนคนรวย แต่แน่นอนมันไม่ได้ทำให้คุณเป็นเศรษฐีจริงๆ ส่วนมากเศรษฐีจะดูแลการใช้จ่ายเงินของพวกเขา และคอยระวังการใช้เงินของพวกเขาอยู่สม่ำเสมอ โดยไม่เอาไปใช้จ่ายกับอะไรที่ไม่จำเป็น ซึ่งถ้าเรารู้จักแยกแยะสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ มันจะทำให้คุณประหยัดเงินและมีเงินเหลือไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นได้อีกเยอะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
The man running the stand. Hey, bump, bump, bump. Got any grapes? The man said, that's it. If you don't stay away.
สาม เป็นคนมัธยัสถ์ คุณผู้ชมลองเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มีนิสัยประหยัด ลองเก็บเงินสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่คุณผู้ชมมีสักระยะหนึ่ง แล้วคุณจะประหลาดใจในวิธีการที่สามารถสร้างเงินเก็บได้อย่างรวดเร็ว ส่วนใหญ่ของมหาเศรษฐีที่ดีมักจะรู้จักประหยัด และจะเลือกที่จะลงทุนในอนาคตทางการเงินที่มีความปลอดภัยมากกว่า
Hey, bump, bump, bump. Got any glue? What? Got any glue? No, why would I?
สี่ ลงทุนอย่างฉลาด การนำเงินไปลงทุนเพื่อสร้างผลกำไรนั้นมีหลายแบบ ตัวอย่างเช่น การลงทุนในตลาดหุ้น โดยศึกษาข้อมูลคอยหาเวลาที่ดีที่สุด ที่จะซื้อหุ้นในขณะที่มีราคาที่ต่ำ และใช้ประโยชน์จากตลาดอสังหาริมทรัพย์ให้มากที่สุด แต่การลงทุนแบบนี้ก็มีอัตราความเสี่ยงมากเหมือนกันนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนก่อนนะคะ
And the man bought some grapes. He gave one to the duck, and the duck said, mm, no thanks. But you know what sounds good?
สุดท้าย การจัดสรรงบประมาณเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คุณผู้ชมควรจัดงบประมาณของคุณแบบเดือนต่อเดือนของจำนวนเงินที่คุณใช้จ่ายไปอย่างละเอียด และพยายามเก็บบันทึกบัญชีการใช้จ่ายเอาไว้ เพื่อที่จะได้ดูอัตราการเติบโตทางการเงินในบัญชีของคุณผู้ชมค่ะ
Got any glue? No,
คุณผู้ชมลองนำห้าเทคนิคนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดูนะคะ และลองมองหาโอกาสในการทำธุรกิจ SME ที่จะทำให้คุณได้เป็นเศรษฐีได้รวดเร็วขึ้น SME มีมาเล่าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับว่าที่เศรษฐีเงินล้านทุกๆคนนะคะ
He said, "Come on, Duck, let's walk to the store. I'll buy you some grapes so you won't have to ask anymore." So they walked to the store, and the man bought.
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราว SME นะฮะที่มีความคลาสสิกแล้วก็มีความน่าสนใจในเรื่องของการทำรองเท้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นช่องว่างเล็กๆนะครับแต่มีโอกาสทางธุรกิจมากมายทีเดียวครับกับร้านรองเท้าร้านนี้ครับที่เรานำมาฝากกันเป็นงานแฮนด์เมดจริงๆครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวที่อยากจะบอกผ่านรายการของเราในเรื่องของธุรกิจดีที่น่าสนใจอยากให้รายการเรานำไปดูเป็น SME ตัวอย่างที่ควรบอกต่อและควรขยายสู่สังคมบอกมาได้ครับในรายการของเราครับ Follow me SME ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องชาว SME ที่รักกันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
Kicking up the bad guy, beating up a monster, fighting against evil. I rescue this town. Over the buildings, over the mountains, over the blue sky, over the rainbow.